สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ เมื่อนี้ผมมีโอกาส ดีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้มาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งก็มาหาอ้ายฮักผู้หนึ่งนะครับพี่โอเล่ ผู้ที่เคยปลุกปั้น เขาดินนะครับซึ่งพี่โอเล่เพิ่นได้ไปซื้อ แม่ของเขาดินมาพร้อมกับเขาดินตาตัวน้อยๆที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้วนะครับมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยม ชม คอกควายของพี่โอเล่อยู่บ้าน โป่งแดงนะครับตำบลกุดขอนแก่นอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับสวัสดีครับพี่โอเล่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ความตั้งใจนะพี่โอเล่คือว่าอยากมาเห็นแม่ของเขาดินโตจริงๆเลย
อ๋อ ครับ
มามื้อนี้เป็นจังไดครับพี่โอเล่คือได้ข่าวว่า
ครับผมก็ได้ได้ได้แบ่งแล้วครับแม่แม่ของเขาดินได้แบ่งไปให้เสี่ยเอ
ครับ
เสี่ยเอเสี่ยอาร์ตอุดรนะครับ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวถั่วใหญ่อุดรนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นมาเห็นเพิ่นมักในสายพันธุ์ตุกรรม เพิ่นก็เลยมาขอมา อยากได้ไปเป็นแนวเนาะเฮาก็
ครับ
เฮาก็เลยได้ให้ให้ไปแล้วล่ะให้เพิ่นไปแต่ว่าเป็นหยังคือให้ก็เฮาก็มีลูกของเพิ่นอยู่เฮาได้เอาตัวลูก
ครับ
ไปเป็นแท่นแม่
ครับ
สินะเฮาก็ได้ก็ได้
ครับ
แบ่งกันไปเนาะ
ก็เลยแบ่งให้เพิ่นไป
ครับผม
พ่อบอกได้บ่ว่าแบ่งเพิ่นไปราคาหลายปานใดพี่โอเล่
โอ้ครับก็ กับแบ่งให้เพิ่นแม่ของเขาดินเนี่ย ขายไปล้านกับห้าหมื่นครับ
หนึ่งล้านกับห้าหมื่น
ครับผม
ขายไปได้จักเดือนละพี่ ประมาณ
ก็ ประมาณสองเดือนได้ไป
บ่คิดว่าบ่ บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดครับประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะ
หลังหลังหลังจากที่ที่ผมลงคลิปประวัติ
ครับ
เขาดิน
อ่าๆ
ตอนนั้นพี่โอเล่ก็ยังว่ายังอยู่อยู่ผมว่าสิมาผมมาบ่ทัน
ครับครับ
ครับผมนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องกามาบ่ทันบ่ได้เห็นตัวจริงเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรูปนิ่ง อยู่ในคลิปนะครับเดี๋ยวจะเบิ่งการจัดการของพี่โอเล่อยู่ในคอก ต่อไปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับพี่ครับอยู่ในคอกตอนนี้เฮามีควายจักตัวครับ
ที่จะ เอ่อที่เลี้ยงอยู่นี่ประมาณจะเก้าเนี่ยครับเก้าตัวนี่ล่ะ
เก้าตัวนะครับ
แต่ว่าก็ที่จริงก็มีควายของเจ้าของทั้งหมดอยู่กับประมาณสามสิบหก สามหกสามสิบเจ็ดตัวอยู่
แล้วหมู่นั่นไปอยู่ไสพี่โอเล่
อ่าพวกนั้นที่ ได้แบ่งแบ่งให้อ่า ชาวบ้านไทบ้านผู้พี่น้องน้ำน้ำบ้านนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ผู้ใดอยากเลี้ยงเพิ่นก็ ผู้ใดเพิ่นเพิ่นอยากเลี้ยงนี่นะเฮาก็ได้แบ่งให้เพิ่นไปเลี้ยงแต่ว่าก็เป็นควายเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็คล้ายๆว่าง่ายๆว่าสไตล์ประมาณ อ่าแบ่ง เลี้ยงปันลูกนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็มีมีในในในทางหนึ่งก็คือบางเทียซื้อเอาไปเพิ่นเกิดมีผู้มักอยากได้ต่อมีกำไรก็คือ เท่ากับขายไปแล้วกับกำไรส่วนต่างนั่นก็คือเอามาแบ่งกันคนละครึ่งกับเพิ่นจังซี่นะ
กับผู้เลี้ยงกับพี่โอเล่
แม่นครับแม่น
โอ้ แสดงว่าเป็นการเฮ็ดแบบเกษตรแปลงใหญ่ คือเฮาเลี้ยงควายให้เป็นกลุ่มแต่ว่าอยู่ในเครือข่ายเป็นควายของพี่โอเล่
อ๋อครับครับประมาณนั้นล่ะ
เพิ่นเพิ่นเป็นเป็นหุ้นส่วนผู้หนึ่ง
ครับถือว่าเป็นหุ้นส่วน
แต่ว่าเพิ่นก็คือเลี้ยงเองดูแลเอง
แม่นครับอ่ะ
คันขายก็คือแบ่งปันกันกำไร
แม่นครับ
ต้นทุนเป็นของพี่โอเล่
ครับคล้ายๆว่าผมเป็นผมซื้อควายกลับไปให้เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิมีคอกมี หญ้ามีอาหาร
ครับ
อ่าเลี้ยงอ้วนเลี้ยงสมบูรณ์เลี้ยงงามได้ขายได้ราคาดีเพิ่นก็ได้ สูงเฮาก็ได้สูงจังซี่ล่ะ
ก็
ไปก็คือไปไปนำกันนั่นล่ะ
ไปน้ำกัน
ครับ
วินวินเลย
วินวินเลย
เสมอกัน
เสมอกัน
ร้อยละห้าสิบห้าสิบเลย
ครับห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าไปห้าสิบ
ครับผม ครับผม นี่แหละครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ผมเคยไปถ่ายคลิปควายตามคอกใหญ่ๆตามฟาร์มน้อยๆใหญ่ๆทั่วๆไป เพิ่งเห็นการจัดการแบบนี้นะครับพี่โอเล่เป็นคนแรกนะครับถึงเป็นแนวทางที่เฮ็ดเกษตรแปลงใหญ่แล้วก็ พี่น้องภายในหมู่บ้านโป่งแดงนะครับเลี้ยงควายให้พี่โอเล่นะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงควายก็มาขอพี่โอเล่ก็ให้ไปนะครับไปเลี้ยงไปดูแลจัดการเองขายได้ก็แบ่งปันเคืองต่อเคืองนะครับ เดี๋ยวบาทนี้เขาจะมาเบิ่งควายแม่นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ควายแม่นี่เป็นสายพันธุ์ใดพี่ครับ
เอ่อแม่นี่เป็น เป็นลูกเป็นลูกเจ้าหาแสนครับ
ครับผม
เป็นลูกละอ่าสมมติเปลี่ยนซื้อเป็นล้านหาแสนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับตะกี้ลูกลูกหาแสนครับ
ครับ
ก็เป็น แต่ว่าสายพันธุ์ทั้งแม่นี่บ่ อ่าบ่แน่ชัดแต่ว่าเป็นควายมาจาก ร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
ต้นต้นเอ่อ จังไดล่ะเอ่อ
เล่ากอเพิ่น
เล่ากอครับเป็นเป็นเป็นควายมาจากร้อยเอ็ด
ทางสายแม่บ่ครับ
ครับสายสายโตเพิ่นพร้อมหมดละ
โอ้
เพราะว่าผมได้ไปแบ่งมาจากเอ่อ เอ่อได้แบ่งมาจากหมอหมอโจสารคาม
ครับผม
ครับ ได้แบ่งมาจากหมอโจสารคามนี่แหละหลังจาก แม่ของ เขาดินไปแล้วก็เลย ไปเห็นตัวนี้ก็เลยมักก็เลยขอแบ่งมา
โอ้ก็เลยเอาแม่นี่เขามา
แม่นครับ
สถานะตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับนี่
เอ่อ บ่บ่ทันติดครับตอนนี้บ่ทันติด
บ่ทันติดเนาะครับ
รอบมานึกว่า อ่านึกว่านึกว่ามีมีมีท้องแต่ว่าบัดมาอัลตราซาวด์เบิ่งให้หมอเขียนจากหนองบัวมาซาวด์เบิ่งก็เลยว่า
ครับ
ยังไม่ติดพี่ว่าซั่นก็เลยเอากันบ่ทันติดก็สิ
ครับ
เขาคลอดเด้อหมอหั่นนะ
ครับผมกะสิรออีกรอบใหม่
ครับก็สิรออีกประมาณจักรอบแต่ว่าผมก็สิเฮ็ดเอ่อถ้า ถ้านี่แล้วก็สิคิดว่าสิโคมโต
ครับผม
ครับน่าสิบ่ได้ผสมเทียมแต่ว่าเร่งๆไว้ก็สิเร่งเขาดินล่ะ
เร่งเขาดินไว้ อยากได้แนวเขาดินมา
อยากได้แนวเขาดินเขาดินมั
ครับ
อ่างหมักใหญ่หมักหัวกระบุงหมอท้องใหญ่ๆนั่นแหละเออมาเทศ
ครับผมเพราะว่าพี่โอเล่ก็ได้เลี้ยงเขาดินต่างๆน้อยๆมากกับแม่คำแพงเนาะ
ครับครับ
วันนี้ไปอยู่กับเสี่ยเอียวหนองบัวลำพู ก็เลยอยากได้เขาดินมากขึ้นโค้มแม่นี่
ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้ลูกเขาดินไว้เลี้ยงต่อไป
เนี่ย
แม่นี่สูงหลายบันไดพี่โอเล่
ตอนซื้อมาน่ะร้อยห้าสิบสองครับผมวัดมือมือว่านเนี่ยร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่หรอก
ส่วน โอ้แต่ว่ามาอยู่นี่สูงใหญ่ขึ้น
สูงใหญ่ขึ้นอีกอยู่
อ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่นพอเพิ่นยัง ยังเป็นสาวแล้วยังคิดว่ายังสิใหญ่ได้อีกอยู่เพราะว่าแก้วเพิ่น้ก็ผู้ไทยยังท่านได้ยังท่านได้
โอ
ยังท่านได้สูง
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ สูงร้อยห้าสิบสามบวกแล้วนะครับ อายุจักปีแล้วครับพี่โอเล่
ก็สิ ฟันสามฟันสามคู
ครับ
ฟันสามคูครับคูสี่กำลังกำลัง
ครับผม กำลังจะมีฟันคู่คู่ที่สี่นะครับ
ครับกับสิปีประมาณเท่าไหร่ล่ะ จักปีเราต้องไล่ไล่เนาะผู้ไล่แขว
ครับผมคันผู้ใดเบิ้งแขวเบิ้งฟันควายลูกกะคำนวณเอาเองนะครับผมกะบ่แน่ใจคือกัน
เพิ่นกะไอ เพิ่นเพิ่นได้ลูกหนึ่ง
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับได้ลูกตัวเดียว
ครับ
นี่นี่กาว่าท้องนี่ก็ที่เป็นท้องสองนั่นล่ะ
ท่อนที่สองพี่โอเล่กำลัง
กำลังกำลัง
กำลังตั้งใจว่าจะเอาเขาดินขึ้นโค้มโตเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี พี่น้องมีสองขวัญอยู่ช่วงไหล่ขาหน้าขาหลัง แล้วก็มีมีขวัญปิด
เงา มากกว่าคุณ
อยู่ขาหลังอีกนะครับ เดี๋ยวใจเบิ้ง ถ่าย มะนาวตัดนะครับเบิ้งโค่นหาง นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เบิ้งแข้งขาเพิ่น นะครับสูงยาวใหญ่งามนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ้งควายแม่ตัวต่อไปนะครับพี่โอเล่นี่เป็นควายสายไหนครับนี่
โอ้ตัวนี้เป็น เป็นลูกเป็นลูกเจ้าแบงครับเป็นลูกเจ้าแบง
ครับ
เจ้าแบงนี่ก็เป็นพ่อของเก่าเจริญเนาะซ้ำ
ครับ
ซ้ำเป็นน้องสาวเก่าเจริญครับตัวนี้
ครับผม
พอดีก็เพิ่งได้มาดอกล่ะได้แบ่งมาจาก ได้แบ่งมาจากเอ่อเซวิตนะครับเซวิตน้องกอย
ครับผมน้องกอยขอนแก่นเฮานี่
ครับครับผม
เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ตอนได้มาผมวัดเบิ่งกันร้อยสามสิบเก้าสี่สิบยี่ร้อยนี่แหละครับตอนได้มาแต่แต่สองเดือนแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
ครับตอนนี้สถานะเพิ่นก็ ติดท้องแล้วอันตราซาวด์แล้วครับ
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องครับอ่า เป็นควายเผือกครับของเป็นควายเผือกของอัน ของชีวิตนั่นละบักบักหยังก่อนเขาบอกกล้องสยามกล้องสยาม
อ๋อ ครับผม
ครับโอ้ใหญ่ครับกล้องสยามใหญ่แฮะ
อืม
กล้องสยามเป็นควายเผือกครับ
เป็นควายเผือกตอนนี้ท้องอยู่กับกองสยามเนาะครับ
แม่นครับ
เบิ่งอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ชัดชัดแต้มมันชัดชัดเออ
ครับ
ยังไงเบี้ยมันชัดครับ
เขาเปิดกว้างดีนะครับเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเพื่อนต่อไปนะครับซึ่งเป็นพอพันธุ์ควายเผือก
ครับ
เจ้ากล้องสยามของเสียวิทย์น้องกอย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องสถานะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นจังไดครับพี่โอเล่ประวัติเพิ่น
แม่นี่ก็ได้มาจากบ้านบ้านโน่นท่องครับได้จากย่าย เอายังล่ะลืมซื้อย่ายแล้ว
ครับ
ครับมาจากบ้านโน่นท่องนี่แหละไอ้ผู้เวียงเท่านี่แหละครับ
แต่มาจากภูเวียงเนาะครับเนาะ
เป็นเจ้าเนื้อครับสายเจ้าเนื้อเนี่ย
ครับหนังหนาทรายใหญ่
<laughs> หางหนาสายใหญ่ครับ
ควายแม่นะครับควายแม่ข้อปลาเข็งนะครับ
ไปแม่ครับ
ข้อตันจือลือเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
แต่ว่าขนหางเพิ่นบ่มีปานใด
ครับผม
ครับนี่ก็ได้ลูกครับลูกก็เป็นลูกสิงโตของปออดผู้เวียงครับ
ใส่ลูกเพิ่นครับ
ลูกมันครับนะครับตัวตัวแม่
โอ้ตัวยืนอยู่นั่นนะ
อ่า
โอ้เป็นลูกเจ้าเจ้าสิงโตของปออดภูเวียง
ได้ ครับ
เป็นลูกของแม่นี่บ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ
ผสม้โตมากขายเงา
ได้จักเดือนละครับนี่
อ่าได้ยี่สิบกว่ามือ
ยี่สิบกว่ามือ
ครับ ชัดดี
ตัวแม่ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
เป็นตัวแม่ ครับตัวแม่
โอ
สวย้ดีหางเงามาดีแข้งขาแข้งขาดีดี
ปลาลูกของเจ้าสิงโตนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
แม่เพิ่นแม่เพิ่นส่งลูกดีครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
แม่เพิ่นกันร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองที่รอๆนี่แหละ
ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเบิ้งเบิ้งลูกสาวเพิ่น
ครับประมาณนี้ ลูกสาวขาเงา
ขาเงาวสกสวยเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับลำตัวกับเงาวนะครับ เป็นลูกของเจ้าสิงโตพอออดภูเวียงนะครับ
โตมาก
ครับผมครับ
ตัวนี้ก็สวยพ่อพ่อกับพ่อ
เอาครับวันนี้เดี๋ยวพามาเบิ้งควายดอนนะครับ เป็นควายแม่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เบิ้งส่งเขาเพิ่นอนาคตนะครับ จะเป็นเขาอ้อมแก้วซึ่งจะลงมากอดข้างนะครับ ตามที่เบิ้งไว้นะครับ พี่โอเล่เล่าคิดว่านะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับควายแม่นี่จักเดือนจักปีแล้วครับพี่โอเล่
อ่าลูกสองครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สอง
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ
ตัวตัวที่แรกโอ้ใหญ่ตัวตัวที่แรกตัวตัวที่แรกเป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับ
ครับ
บ่ได้อยู่น้ำพี่โอเล่
อ่าปล่อยไปให้นี่แหละโยบันไกลๆนี่แหละเพิ่น้มาขอแบ่ง
โอ เพิ่นขอแบ่ง
แบ่งแนวสูงกว่าแม่แล้ว
ตัวแม่ตัวตัวตัว
<laughs> ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวนั้นเป็นตัวแม่
ตัวแม่
ตัวนี้แหละครับนี่
ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ
โอ้ได้น้องเป็นตัวผู้นะครับควายแม่ดอนนี่สูงหลายปานใดครับนี่
ก็บ่หลายเพื่อแม่นี่ประมาณร้อยสามสิบสองสามสิบสามเอ้ยสามสิบสี่อยู่วัดเคยวัดอยู่
โอ
สาม้สี่สามสี่สามสิบห้า
นี่นะครับ เอฟ ซีพี่น้องครับ
ตัวนี้ครับสามสี่สามห้าอยู่เคยจำได้แล้วเออเคยวัดเคยวัดอยู่
ร้อยสามสี่สามห้าบวกนะครับ
ครับตัวนี้ ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวตัวนั่นตัวพี่พี่ใหญ่เพิ่นเป็นลูกของแก้วฟ้าโอ้งามงามงาม
ครับผม
ครับแต่ว่าอันนี้ก็มาเลี้ยงไว้ว่าเขาเพิ่นเท่
เขาเป็นเทเขาเป็นเป็นเขาควายมงคล
เออ เขามงคลกันเลยว่าเอามา
เขาเขามงคล
เอามาเลี้ยงไว้เป็นโยน้ำกัน
ประดับ
มีคนมาขอแบ่งหลายแล้วล่ะแหงแหงว่าเอาไว้เป็น
เป็นมงคล
เป็นมงคลกับคอกซะขวัญคอก
กับกับข้อกับฟาร์มนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับพี่โอเล่เปิ้นบ่ปล่อยบ่แบ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวใหม่นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งควายแม่อีกตัวหนึ่งของพี่โอเล่นะครับพี่โอเล่แนะนำนะครับควายแม่นี่
อ๋อครับแม่นี่เป็นเอ่อเป็นแม่คล้ายๆว่าเป็นสายตั้งเนาะ
ครับ
ครับเป็นสายตั้งเป็นสายจับนี่ล่ะ
สายจับฟาราบัต
จับปรบัตครับ
ครับผม
เราว่าเป็น ก็เลยเอามาเลี้ยงเบิ้งอยากเฮ็ดเป็นโครงสร้างโดยพื้นฐานเจ้าของอยากเฮ็ดเป็นควายใหญ่นั่นล่ะก็เลย
ครับ
อ่าพระเจ้าก็ว่าเอาตอโครงสร้างใหญ่ๆของจับ
มาเป็นแม่พันธุ์
มา มาเป็นมาเป็นอ่าแมนมาเป็นมาผสมนะผสมให้ได้โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับผม
ครับซึ่งเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดเป็นควายตัวใหญ่
ครับ
ซึ่งแม่นี่เพิ่นก็สูงร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับผม
ครับตัวนี้สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
และใจเบื้องส่วนสูงเพิ่นครับพี่โอเล่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ล่อล่าล่อล่าอ่า
นี่นะครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดอยู่ ที่นี่ก็มาแล้วบัดนี้เป้าหมายเขาก็อยากเฮ็ดเป็นควายตัวใหญ่สิเขาก็เลยได้ ไปใส่เขาดินผสมโตเขาดินมาแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
ท้องท้องกับเขาดิน
แม่นครับ
ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ที่นี่ได้ประมาณหกเดือนแล้ว
ท้องได้หกเดือนแล้ว
ครับประมาณหกเดือนแล้ว
โอ้
ก็เลยว่าสิเดี๋ยวก็สิได้เห็นแล้วว่า
นี่
อ่าเขาดินที่ ใส่กับแม่ อ่าลักษณะนี้เขาเดี๋ยวมาจากไหน
เขาสิเป็นทรงใด
เขาจะเป็นทรงไหนอ่าต้นโตที่เป็นไหนแม่มีความสูง
<laughs> ครับ ครับผม สูงใหญ่ดำปึ๊ดเลย
ที่ ครับ แม่นำเพิดพอ แม่พอจังแม่จังซี่พอแบบนั่นสิลูกมากใดก็ได้รุ่นอยู่นะ
ก็จะได้รุ่นต่อไป
ครับก็ได้รุ่นอยู่
คือหลักๆเลยก็คือส่งเขาเนี่ยล่ะ
ต้องเขาเนี่ยเบิ่งใครสิเก่งกว่ากัน
เออ ไปที่เก่งก็การลูกสิออกมาส่งใดนะครับ
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่โอเล่เพิ่นมีความตั้งใจที่จะพัฒนาควายนะครับซึ่งแม่เป็น จับฟรบัตนะครับ
จริงๆก็
ต่อ ท้องอยู่กับเขาดินนะครับ เขาดินก็เป็นควายไทยที่พี่โอเล่เคยเลี้ยงเคยปลูกปั้นอยู่นี่นะครับผู้ใดก็รู้จักนะครับ เพิ่นเคยมีลูกมาจากตัวแล้วพี่โอเล่แม่แม่นี่
เคยลูกมันลูกมันตัวผู้ก็อยู่นำผมเด้ตัวนี้
โอ้
เป็น เห็นเห็นเห็นลูกคนตัวหนึ่งตัวผู้เป็น
ครับ
เป็นลูก เจ้าห้าแสน
ครับ
ครับเง่าใหญ่ เง่าเง่าใหญ่ตัว
ยุ
ประมาณสอง ได้สองปีนี่แหละประมาณสองปีสูงร้อยห้าสิบ สองห้าสิบสามแหละ
ครับผม
ครับนี่ก็เห็นเป็น เพิ่นกำลังสิหัด หัดอัน
หาดโคม
หัดโคม
อืม
อ่า ก็เป็นอยู่อยู่เอาไว้อีกคอกหนึ่งเอาไว้อีกคอกหนึ่ง
เอาไว้อีกคอกหนึ่งเนาะครับเอฟซี
ที่เอาเป็น
พี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาไปเบิ่งลูกของเพิ่นนะครับ พอพอเป็นพอตัวไหนก่อน
พอ ล้านห้าแสน
โอ้เป็นลูกของเจ้าล้านห้าแสนเกิดจากแม่นี่นะครับเอฟซีพี่น้อง
เกิดจากแม่นี่
เดี๋ยวผมจะเบิ้งอัตลักษณ์นะครับ นี่นะครับเบิ้งแข้งขาใหญ่ขนยาวนะครับเบิ้งพ่วงน่วมเพลินนะครับ
แต้มแต้มบ่มี
ควายแม่จัฟฟาราบัดนะครับ สูงหลายปานใดกว่าพี่โอเล่
เอ่อร้อยห้าสิบเจ็ด
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
ตอนไปซื้อมา
เอฟ ซี พี่น้อง
ผู้เพิ่น ขายให้เพิ่นว่าร้อยห้าสิบเจ็ดผมก็มาวัดเบิ่งผมก็วัดของข้าวล่ะ
ครับ
ผมก็อยู่เลาะๆนั่นล่ะ
รอๆกันขึ้นลงนิดหน่อย
ครับ บวกลบนิดหน่อยแต่บ่หลายนิด
ครับผม
ครับแต่ว่าได้มักนี่คืออันนี้มักแห้งคือมักหางเพิ่น
มักหาง
ครับอยากให้ให้เบิ่งหางหางเพิ่นงามดี
เนี่ย เนี่ยนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง เบิ้งหางของเพิ่น
หู
ยาวเลยน้องเลยนะครับ
กดหางใหญ่พวก
เบิ้งเงาหางเบิ้งท้ายมะนาวตัดอีกตั้งหากนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง นี่นะครับ
แม่น
ตอนนี้ท้องอยู่กับเจ้าเขาดินนะครับ ครับฝากถึงพี่โอเล่ได้กล่าวถึง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรที่เบิ้งคลิปนี้นำนะครับผมจะได้ปิดคลิปนะครับผม
ครับ ก็ อยากแนะนำอยู่เนาะสำหรับอ่า อยากให้ลองลองพิจารณาอาชีพของการเลี้ยง เลี้ยงควายเบิ้งนะครับเพราะว่าก็ถือว่าสำหรับตัวผมผมก็ว่า มันก็เฮ็ดตอบโจทย์อยู่ ให้สำหรับเจ้าของได้มี ได้ใช้ได้จ่ายเนาะได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นอยู่
ครับ
สำหรับ การถือว่าเลี้ยงควายล่ะได้จากควายอยู่
ได้จากควาย
ครับได้จากควายก็มาอยู่นี่ก็ สองปีก็ถือว่ามีรายได้ขึ้นมาราคาควายก็สูงขึ้นมานำละ
ครับ
ครับมันก็เลยค่อยค่อยมีรายได้เกิดขึ้น
เป็นสองเท่าตัวสามเท่าตัว
ครับก็ลองลองอยากให้ พิจารณาเบิ่งสำหรับมือใหม่นะครับก็ลองลองพิจารณาหา
ครับผม
ที่ปรึกษาเนาะใครก็ได้ฟาร์มใหญ่เพิ่นก็เก่งส่วนมาก คนเลี้ยงควายนี่สิให้คำแนะนำกันดีมากครับ
ครับผม
ผมก็ได้ไปขอจากหลายๆคน
ครับ
กับผู้นั่นเนี่ยกับตัวอย่างก็ขอยกตัวอย่างกับเสียโซ่เนาะเสียเอี้ยว
ครับ ครับผม
ทีมงานเสียเอเสีย
ครับ
อาร์ตอุดรมันนี่ก็หลายเจ้านะครับ
ครับผม ที่เพิ่นให้คำปรึกษามีความเชี่ยวชาญกับวงการควายไทยเฮานี่
แม่นครับ อ่า แม่นครับซึ่งพื้นฐานของเฮาเฮาก็เคยเลี้ยงมาแต่น้อยแต่ว่า
ครับ
ยังในหลักของ ควายที่เป็นเกรดประกวดประกวดเกรดควายใหญ่อนาคตสิเป็นจั่งใดจังซี่นะ
ครับผม
ก็เลยว่า ต้องต้องมีต้องได้ศึกษากัน
เอ่อพี่โอเล่ขอเบอร์โทรไว้นะฮะแต่เกษตรกร เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำนะครับ
ครับ ครับครับก็เบอร์โทรนะครับก็ ศูนย์แปดสาม
ครับ
สองสามสี่
ครับ
สี่แปดห้าเจ็ดครับ
ครับผมครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับซึ่งผมจะปักหมุด เบอร์โทรและที่อยู่ของพี่โอเล่ไว้ใต้คลิปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ช่องความคิดเห็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับผม ก็จะพาไปเบิ่งคอก ของเครือข่ายเกษตรแปลงใหญ่ของพี่โอเล่ที่เอาควายพี่โอเล่ไปเลี้ยงอยู่ในบ้าน โป่งแดงตำบลกุดขอนแก่นอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นต่อไปนะครับครับขอบคุณหลายๆครับ